ต้องมีเงินเป็นล้านไม่ต้องมีบ้านหลังโตไม่ต้องมีรถคันโตเพื่อเอาไว้โชว์ใครใคร เพียงแค่มีเราก็พอแล้วก็รักกันที่ใจถึงแม้ไม่มีอะไรที่มันมากมายอย่างใครอื่นเขาเท่านี้มันก็พอ
ใช้ชีวิตแบบ สบายสบาย ไม่ต้องไปแข่งกับใคร มีเท่าที่กิน ยินดีกับสิ่งที่เรามี ภูมิใจกับสิ่งที่เราหามาได้ เท่านี้ ก็มีความสุขที่สุดแล้วนะครับ
ความสุขคือความเรียบง่ายของชีวิต ความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าเราลืมหน้าที่ เราลืมสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำ ชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่กลับมาเป็นธรรมชาติ กลับมาสู่ธรรมชาติในแบบที่เราเป็น กลับมารู้ความต้องการของตัวเอง กลับมามีชีวิตง่ายๆ ทานง่าย นอนง่าย ตื่นง่าย ทำทุกอย่างให้เรียบง่ายมากที่สุด กลับมาเลือกสรรสิ่งที่ดีให้กับร่างกาย ให้กับสมอง ให้กับจิตใจ เลือกการทานอาหาร เลือกสิ่งที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด กินอย่างเรียบง่าย ธรรมชาติมีสิ่งต่างๆ ให้เราได้เลือกสรรเสมอ การจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คือการกลับมาเห็นธรรมชาติของตัวเอง เห็นว่าวันนี้เราใช้แค่นี้ก็ได้ เรามีแค่นี้ก็ได้ เราเป็นแค่นี้ก็ได้ แล้วแต่คำนิยามของแต่ละคนที่อยากจะเป็น ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถมีสิ่งต่างๆ ที่เราอยากมีได้ แต่สิ่งสิ่งนั้นมันต้องมาจากความต้องการข้างในเราจริง ๆ ความเรียบง่ายคือคีย์ของทุกสิ่ง เรียบง่ายในการใช้ชีวิต เรียบง่ายในการเลือกสิ่งสำคัญให้กับชีวิตตัวเอง เรียบง่ายในการจัดการงานของเรา รู้ว่าสิ่งไหนสำคัญ รู้ว่าสิ่งไหนไม่สำคัญ และสามารถตัดทิ้งไป ความเรียบง่ายคือการกลับมายิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับผู้คนรอบข้าง เป็นความสุขเล็ก ๆ ที่เราสามารถส่งต่อได้ ความเรียบง่ายจะเกิดการปรุงแต่ง น้อยลงแล้วก็น้อยลง เราจะรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ความเรียบง่ายในการทำงาน รู้ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรทำให้เต็มที่ทำให้สุดหัวใจ แล้วก็ปล่อยวางในผลลัพธ์ ความสุขเกิดขึ้นง่ายมาก ถ้าเราเข้าใจปรัชญาชีวิตของความเรียบง่ายนี้ อยากให้ทุกคนลองกลับมาปรับชีวิตของเราให้เรียบง่าย เห็นสิ่งสำคัญในชีวิต พาตัวเองกลับมาเป็นธรรมชาติของเราอีกครั้งหนึ่ง ใช้ชีวิตให้อย่างเป็นธรรมชาติที่ควรจะต้องเป็น ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขกับการกลับมาอยู่กับความเรียบง่าย แล้วก็เพิ่มพลังของความสุขของตัวเองกันนะคะ ขอบคุณ เค เค โปรตีนพืชออร์แกนิก ที่ทำให้เราได้กลับมาสู่ธรรมชาติ กลับมาสู่ความเรียบง่ายของชีวิต ดูแลตัวเองให้มีพลังในการใช้ชีวิตต่อไป
มีบ้านมีสวนมีชีวิตที่เรียบง่าย นี่คือรูปแบบที่ทำไมคนที่ใช้ชีวิตไปสักพักแล้ว จะไม่อยากอยู่กรุงเทพต่อ ในการเดินทางเราเห็นคนที่กลับภูมิลำเนาและทำให้ท้องถิ่นนั้นๆ กลับมามีชีวิตชีวา รวมทั้งตัวของผู้ที่ได้กลับมาด้วยที่ดูมีชีวิตชีวาจนน่าอิจฉาในบางโอกาสถ้าย้อนไป สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนการที่ไม่ได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพคงดูเชยในสายตาบางคนแต่ในเวลานี้ทุกอย่างดูกลับกันอย่างสิ้นเชิงทั้งหมดนั้นคงเป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าลมได้เริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้ว บางครั้งชีวิตเราคงต้องการบททดสอบว่าเราเชื่อเรื่องเวลาที่เหลืออยู่หรือเชื่อในเป้าหมายที่วาดไว้ออกเดินทางผ่านทุกสุขจนมาถึงวันนี้ว่าทุกเป้าหมายนั้นถูกทิ้งได้เสมอเมื่อเราต้องพบกับความไม่แน่นอนที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเวลาที่เหลือของเราจะมีมากพอสำหรับเป้าหมายทุกอย่างในชีวิตหรือเปล่าตอนนี้เราก็แค่ทำทุกวันให้มันดีเท่านั้นเอง
มันไม่มีอะไรมากหรอกในชีวิตเรา ทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกสนุกกับมัน ความสนุกเนี่ยมันสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันมีความหมาย มีความอิ่มไง
คุณจรวลีที่พูดว่าชีวิตเป็นเรื่องง่าย ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นเรื่องยากแสดงว่ามันผิด